ครับ สวัสดีครับ ก่อนอื่นผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่มาดูผมตีบวก10มัฟนะครับเซิร์ฟเวอร์เจลปี้นะ ก็นี่ครับมีเพื่อนๆมาเยอะเลยนะครับ เป็นคน บางคนเขาก็อยากจะรู้ว่ามันมาแหกหรือว่ามันมากิน <laughs> แต่ผมก็มั่นใจนะครับว่าผมต้องติดนะ คนอย่างผมนะครับ อยากเป็นใหญ่ใจต้องนิ่งนะครับ แล้วก็มีหลายคนนะครับ ทักมาทางเพจนะครับ ว่าพี่อย่าตีเลย อย่าตีเลย เสียดายของ ก่อนตีครับก็ขอกดยานะครับ เหมือนเดิมนะ เอาเลยครับ นี่นะครับบวก9ครับ เปิดของให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ เดี๋ยวกดยาก่อนนะ มีอะไรบ้าง กดเข้าไป กดเข้าไป กดไม่ได้ ขายในตัว เอายัง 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 เดี๋ยวคลิปมันสั้นนะ เดี๋ยวเราตั้งนี้ก่อน ตั้งห้องก่อนมา เอาแล้ว นี่ครับ เปิดของไว้รอเลย เดี๋ยวขอหลอกสัก 2-3 ทีก่อนนะครับ ไม่ต้องหลอกหรอก กูว่าถึงขั้นนี้แล้ว เอายัง หลอกไปก่อนครั้งแรก ครั้งที่2หลอกไปก่อน ต้องมีการหลอกนะครับ ครั้งที่3กดไป กดไป กดไปหลอก นี่ครับ ครั้งนี้ครับ เอาจริงครับ มาครับ มา มา จังหวะนี้ล่ะ ไป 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 ไป
Get low when the whistle go.
เรียบร้อย กู แตก โอ้โห ไม่ได้เป็นตำนานเลย บวก10กู โอ้จ้า โอ้โหไปแล้ว ก็อย่างว่าแหละครับมันก็ติดยากนะแต่ถ้าถามว่าทำไมผมไม่เสียดายหรอ เสียดายนะครับเพราะว่า เราของทองมามันก็ดีกว่าเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวขอปิดคลิปก่อนนะครับ ขอ ปิด คลิป ก่อนนะครับ เซ็งวะ ไม่เป็นไรครับไม่ค่อยเสียดายครับ ไม่รู้ว่าเขาจะมาถ่ายรูปไหม เซ็ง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  ไม่มีคนเห็นเลยล่ะ บวก10แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ผมซื้อต่อ100M อันนี้ก็พูดว่าชดกูจ้างมาครับผมเองก็ต้อง ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่มาครับวันนี้ผมเองก็ต้องขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับรับรองครับถ้าเกิดว่ากดติดตามถึง 3,000 คนนะครับผมมีรางวัลมาให้นะครับอาจจะเป็นหมวกบอสครับหรูๆครับราคาก็ 15-20M ครับให้นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับแล้วพบใหม่ครั้งหน้าครับผม สวัสดีครับ
The fight. I'm never letting go. Gotta learn to grow. Watch me as I touch the sky.